สวัสดียามเช้าครับเพื่อนครับ ก็วันนี้พาเพื่อนมา ตัดไม้ทำเสากระท่อมนะครับ เป็นหวัดนะครับเพื่อน ก็ เดี๋ยว มาดูวิธีการ ทำงานของช่างตัดผมนะครับ ว่าวันนี้จะพาเพื่อนไปทำอะไรมาดูกันเลยครับ มาสวนครับผม นี่ผมจะทำเสากระท่อมนะ ครับ เป็นไม้เก่านะที่ นี่ครับ <coughs> ก็เดี๋ยวผมจะผ่านะครับตรงนี้ ครับผ่าออกแล้วก็ทำเป็นทรงนี้เลยครับผมทำ มีอยู่สี่ท่อนเนาะผมจะทำให้ เป็นเสากระท่อมนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ปลูกตรงนี้นะ เดี๋ยวดูกันนะครับ แบบลงทุนประหยัดประหยัดนะครับไม่ลงทุนเยอะนะครับ เดี๋ยวมาลุยกันเลย ผมมาสตาร์ทเครื่องเลยครับ ผมเลื่อยผิดทางนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยขาด เลื่อยไม่คมด้วยครับไม่ได้บากฟันมันไว้นะครับไม่ได้เหลาฟันมัน <laughs> เอียงไปทั่วเลยครับไม่เคยเลื่อยนะครับก็เอาประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเลื่อยให้เพื่อนๆดูเพลินๆแล้วกันนะครับ อย่าซีเรียสนะครับเพื่อนครับ เดี๋ยวเลื่อยต่อ โอ้ยเมื่อย เลื่อยไม่คม เมื่อยแล้วครับ ไม่ตรงกันเฮ้ยนี่ซ่อนแล้ว เดี๋ยวตรงนี้ ตรงนี้ อีกหน่อยหนึ่งครับเพื่อนๆ เหนื่อยเหมือนกันนะ ครับขาดเรียบร้อยครับผม ปุ๊บนี่ ขาดนิดหน่อย เฉียงนิดนึงนะครับ ครับ นี่ก็จะเป็นเสาอย่างดีเลย นี่เพื่อนครับ <coughs> ครับ ก็ไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่ต้องการสวย นี่พับพลาดตรงนี้ ไว้ก็เขียงดีอยู่นะ โอเคนะครับเอามาฝากกันเพื่อนนะครับวิธีการ ไม่ใช่วิธีที่เอามารีวิวให้เพื่อนได้ดูกันเฉยเพราะว่าไม่มีวิธีอะไรนะครับนี่ สีต้นครับเสา กระท่อมนะ ประหยัดต้นทุนครับ สูงอยู่นะ อู้ ท่วมหัวนะประมาณ2 เมตรกว่า ไม่2 เมตรกว่านะ เดี๋ยวมีตอนยกกระท่อมให้เพื่อนได้ดูกันอีกครับผม ก็เอามารีวิวให้เพื่อนได้ดูกันเพลินๆครับ ครับผมนี่ก็เพิ่งจะปลูกครับ เดี๋ยวผมจะเอาต้นกระท่อมมาปลูกครับ <laughs> ไม่ใช่มอมเมานะแต่ว่า ก็เขาปล่อยให้ปลูกเนาะแล้วก็ว่าจะปลูกอยู่เนาะ ครับ บริเวณประมาณ ไร่หนึ่งครับที่เหลืออยู่นี่นะครับก็โอเคนะเดี๋ยวมาดูกันต่อครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็ดูกันเพลินแล้วกันนะครับ